อรุณสวัสดิ์ค่ะ พระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเยโฮวาห์พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดองค์พระเยซูคริสต์เจ้า สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆ ลูกๆหลานๆทุกๆคน สำหรับเวลานี้ที่เราได้พร้อมใจกันที่จะเข้ามานั่งสงบจิตสงบใจ ฟังคำป่าวประกาศของพระผู้เป็นเจ้า ฟัง คำสดุดีใน พระคัมภีร์และ อธิษฐานทูลทุกสิ่งทุกอย่างต่อพระองค์ ในทุกเวลาเช้าที่เราได้กระทำกันนะคะ ขอให้พวกเราทุกคนที่จะคุกเข่าลงสารภาพความผิดบาปที่ลูกและครอบครัวพี่น้องลูกหลานของลูกได้ทำบาปต่อพระองค์ทั้งต่อหน้าและลับหลัง รู้ก็ดีไม่รู้ก็ดี เจตนาก็ดีหาเจตนาไม่ก็ดีขอพระองค์ทรงเมตตายกโทษความผิดบาปประทานความอิ่มใจให้กับลูกทุกคนที่ได้หลงทำผิดไป ด้วย อาเมน และให้เรามาฟังในคำ ขออภัยนะคะให้เรามา อ่านในสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้าข้อหนึ่งถึงข้อสี่ ข้าแต่พระยาเวห์พระองค์ได้ทรงตรวจสอบข้าพระองค์และทรงรู้จักข้าพระองค์เมื่อข้าพระองค์นั่งลงและลุกขึ้นพระองค์ทรงทราบพระองค์ทรงเข้าใจความคิดของข้าพระองค์ได้แต่ไกลพระองค์ทรงตรวจตาวิถีและการนอนของข้าพระองค์และทรงคุ้นเคยกับทางทั้งสิ้นของข้าพระองค์ข้าแต่พระยาเวห์แม้ก่อนที่ลิ้นของข้าพระองค์จะพูดพระองค์ก็ทรงทราบเสียหมดแล้ว สดุดีบทที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้าข้อยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ข้าแต่พระเจ้าขอทรงตรวจค้นข้าพระองค์และทรงรู้จักจิตใจของข้าพระองค์ขอทรงทดสอบข้าพระองค์และทรงรู้จักความคิดของข้าพระองค์และขอ ทอดพระเนตรว่ามีสิ่งใด สิ่งชั่วใดๆในข้าพระองค์หรือไม่ และขอทรงนำข้าพระองค์ หนึ่งยอห์นบทที่สี่ข้อสิบแปดในความรักนั้นไม่มีความกลัวแต่ความรักที่สมบูรณ์นั้นก็ขับไล่ความกลัวออกไปเสียเพราะความกลัว เกี่ยวข้องกับการลงโทษและผู้ที่ กลัวก็ยังไม่มีความรักที่สมบูรณ์อาเมนให้เรามาฟังในคำป่าวประกาศ ในพระวจนะของพระเจ้านะคะ เมื่อข้าพเจ้ารู้สึกแย่ พระเจ้าของข้าพระองค์ทรงเปลี่ยนความมืดมนของข้าพระองค์ให้กลายเป็นความสว่าง พระองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเป็นมรดกส่วนของข้าพเจ้า เพราะฉะนั้นข้าพเจ้ามีความหวังในพระองค์ ข้าพเจ้าร้องเรียกองค์พระผู้เป็นเจ้า และพระองค์จะอยู่กับข้าพเจ้าในยามเดือดร้อน พระองค์จะปลดปล่อยข้าพเจ้า พระองค์เป็นผู้ช่วยให้รอดของข้าพเจ้า พระเจ้าทรงเห็นความเดือดร้อนของข้าพเจ้า และทรงระลึกถึงความทุกโศกของข้าพเจ้า ข้าพระองค์ ขออภัยค่ะ พระองค์ทรงเป็นผู้ช่วยเหลือข้าพเจ้า ข้าพเจ้า ทำลายล้าง ประเด็นโต้แย้งและคำ แอบอ้างทั้งปวงที่ตั้งตัวขัดขวางข้าพเจ้าจากความรู้ของพระเจ้า และข้าพเจ้าสยบทุกความคิดให้ยอมจำนนเชื่อฟังพระคริสต์ พระเจ้าแห่งความหวังทรงให้ข้าพเจ้าบริบูรณ์ด้วยความชื่นชมยินดีและสันติสุขทั้งปวง เพื่อว่าข้าพเจ้าจะเปี่ยมล้นไปด้วยความหวังโดยฤทธิ์อำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ เมื่อความกังวลในใจของข้าพเจ้ามีมาก การปลอบโยนของพระองค์ก็ทำให้จิตใจของ ข้าพระองค์ ปิติยินดี ข้าพเจ้าไม่กระวนกระวายในเรื่องใดๆเลย แต่ทูลขอทุกสิ่งต่อพระเจ้าด้วยการขอบพระคุณ แล้วสันติสุขของพระเจ้าซึ่งเกินความเข้าใจจะปกป้องความคิดจิตใจของข้าพเจ้าไว้ในพระเยซูคริสต์ ข้าพเจ้าใคร่ครวญถึงสิ่งที่จริง สิ่งที่น่านับถือ สิ่งที่ถูกต้อง สิ่งที่บริสุทธิ์ สิ่งที่น่ารัก สิ่งที่น่ายกย่อง พระเจ้าจะชูข้าพเจ้าด้วยมือขวาอันชอบธรรมของพระองค์ พระเจ้าจะทรงให้ข้าพเจ้ากลับคืนสู่สภาพดี จะทรงค้ำจุนให้มั่นคง จะทรงเสริมเรี่ยวแรง ข้าพเจ้าและพระองค์ทรงให้ข้าพเจ้าตั้งมั่นอยู่ พระเจ้ามีแผนการที่ทำให้ข้าพเจ้ารุ่งโรจน์ไม่ใช่เพื่อทำลายข้าพเจ้า พระองค์มีแผนการเพื่อความหวังและอนาคตของข้าพเจ้า อาเมน พระบิดาเจ้าข้า ลูกๆทุกคน ขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเมตตา เปลี่ยนความมืดมนในชีวิตของลูกทุกคนให้กลายเป็นความสว่าง ลูกทุกคนจะ เฝ้ารอคอยพระองค์เพราะว่าพระองค์ ได้ทรงเมตตาเมื่อลูกทูลสิ่งใด กับพระองค์ที่มีปัญหาหรือความเจ็บไข้ได้ป่วยพระองค์จะทรงเมตตาไม่ให้เรา เดือดร้อนในยามมีเรื่องพระองค์จะทรง ช่วยคุ้มครองป้องกันลูกทุกคนให้พบกับสันติสุขโดยอำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ เมื่อเรากังวลพระเจ้าก็จะมาตัดความกระวนกระวาย ในเรื่องที่เราคิดและ ประสบอยู่พระองค์ทรงปกป้องคุ้มครอง และ รักษาพวกเราทุกคนให้ มีสันติสุขสิ่งที่บริสุทธิ์สิ่งที่น่ารักสิ่งที่ยกย่องจะตกมาถึงพวกเราที่พระองค์นั้นทรงได้เมตตารักเราช่วยเหลือเราตลอดมาพระองค์เจ้าข้าลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเมตตาต่อลูกทุกคนตลอดมา พระองค์เจ้าข้าข้าพระองค์ทั้งหลายเป็นฝ่ายชอบธรรมขอพระองค์ทรงตอบเมื่อข้าพระองค์ทั้งหลายร้องทูลเมื่อข้าพระองค์ทั้งหลายจนตอกขอพระองค์ทรงเมตตาประทานช่องทางให้แก่ข้าพระองค์และฟังคำอธิษฐานของ ข้าพระองค์ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้าขอทรงเอียงพระโสตสดับถ้อยคำของข้าพระองค์ทั้งหลายขอทรงฟังเสียงคร่ำครวญของข้าพระองค์ทั้งหลายข้าแต่พระองค์ขอทรงฟังเสียงของข้าพระองค์ขอพระองค์ทรงนำข้าพระองค์ทั้งหลายไปในความชอบธรรมของพระองค์ขอพระองค์ทรงนำทางให้ข้าพระองค์ทั้งหลาย เดินไปในทางที่ราบรื่น ข้าแต่พระเจ้าขออย่าทรงขนาบข้าพระองค์เมื่อทรงโกรธและขออย่าทรงลงทัณฑ์ข้าพระองค์ด้วยพระพิโรธของพระองค์ข้าแต่พระเจ้าขอทรงพระกรุณาแก่ข้าพระองค์เพราะข้าพระองค์อ่อนละหวยโรยแรงข้าแต่พระเจ้าขอทรงเมตตารักษาโรคภัยไข้เจ็บต่างๆที่ลูกทุกคนเป็นอยู่นี้ให้หายไปข้าแต่พระเจ้าขอทรงหันมาช่วยชีวิตของลูกทุกคนด้วยเถิดลูกทุกคนจะขอขอบพระคุณพระเจ้าด้วยสิ้นสุดใจของข้าพระองค์ทั้ง ข้าพระองค์ จะบอกความอัศจรรย์อัศจรรย์ทั้งสิ้นของพระองค์ อาเมนพระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณ ที่พระองค์ทรงเมตตาฟังคำอธิษฐานตอบคำอธิษฐานของลูกทุกคนทำให้ลูกทุกคนพ้นจากบาปพ้นจากทุกข์มีความสุขมีกินมีใช้ไม่อดอยากมีความสุขความสำเร็จในหน้าที่การงานการเงินปัญหาต่างๆหมดไปลูกขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเมตตา ต่อลูกทุกคนตลอดมา ขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองนาซาเรต ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา อาเมน ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านนะคะ